สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับ มายืนอยู่ที่บ้านหลังที่สองเฟสแปดทับหนึ่ง เรามีแปดทับหนึ่งแล้วก็แปดทับสองนะเนี่ยก็เลยนึกถึงในเรื่องของทำเลต่อเนื่องอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะเป็นหัวใจสำคัญ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ออกดูที่ดินสำรวจตลาดในพื้นที่ละแวกใกล้เคียง อัปเดตข้อมูลต่างๆบางแปลงที่เราไปเห็นเพิ่งขึ้นป้ายเมื่อวานนี้เองนะ <laughs> เพิ่งขึ้นป้ายเมื่อวานนี้ ก็ได้ข้อมูลดีๆมาทำให้เราเห็นมุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่าง และตอนนี้ผมยืนอยู่ บ้านหลังที่สองเฟสแปดทับหนึ่ง ของเรามีแปดทับหนึ่งแล้วก็แปดทับสองนะครับ ผมก็เลยนึกถึงในเรื่องของทำเล เพราะจุดนี้แหละครับคือจุดที่ทำให้เราได้แจ้งเกิด มือใหม่ทุกๆคนก็ต้องตระหนักและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นกัน ทำเล สำคัญสุดๆเลือกทำเลผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ สามหัวใจสำคัญเลือกทำเลสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก ให้ขายบ้านได้ดีๆรัวๆแบบมีความสุขเลยนะครับ อ้าวเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับสบายดีทุกท่านหรือเปล่า ช่วงปลายปีแล้วนะ ได้โอนไปกี่หลังแล้วเป้าหมายเป็นยังไงผลลัพธ์ในชีวิตเป็นยังไง และตอนสิ้นปีปลายปีธันวาเนี่ย ก็จะมีงานที่เราชอบไปเที่ยว มอเตอร์มอเตอร์เอ็กโปอ่า ที่ เมืองทองธานี ลองจัดสรรเวลาไปดูกันนะครับมันคือแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเป็นเป้าหมายดีๆที่เราจะต้องไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะ สมัยก่อนตอนที่ผมทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพ ผม เรียนที่มรามคำแหง แล้วก็อยากที่จะเรียนต่อตอนจบใหม่ๆก็ได้งานแถวกรุงเทพ ทำอยู่ใกล้ๆตรงนั้นก่อนเพื่อที่จะได้เรียนต่อ สะดวกสะดวกหน่อย เชื่อไหมครับเกี่ยวกับงานพวกนี้ไม่เคยกล้าที่จะไปยุ่งไม่เคยกล้าที่จะเข้าใกล้ไม่เคยกล้าที่จะ พาตัวเองไปสัมผัสพวกนี้เลย เพราะอะไรครับเพราะเหมือนมันอยู่คนละโลกอยู่คนละสังคม แต่วันหนึ่งเมื่อเรามาทำธุรกิจเราถึงรู้ครับ ถึงรู้ว่า ต้องการแบบไหนต้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมเช่นนั้น ใช้ได้ดีจริงๆใช้ได้ดีจริงๆเราจะมีรายได้เฉลี่ยของห้าคนใกล้ชิดที่เราคบด้วย หนีไม่พ้นไปจากนี้ครับ น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ออกกำลังกายแล้วไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้
วันนี้
ของเราสามหนุ่มไปตัดผมกันมาใหม่นะครับนี่นี่ตัดผมกันมาใหม่ รอๆเลยน้องอันนี้น้องเบสน้องเบสสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อ่าน้องพี่บอสสวัสดีครับผมวันนี้เราไปไหนกันมาบ้างนะลูก
วันนี้ไปปากช่อง
ไปปากช่อง
เขาใหญ่
ไป อ่า survey พื้นที่แล้วก็ทานอาหารเซลฟี่นิดหน่อยใช่ไหมครับ เดินทางมาอย่างรวดเร็วมาถึงขามทะเลสอแล้วก็เลยมาพูดคุยไลฟ์หน้างานโอเคขอบคุณมากฝากพี่ๆแชร์หน่อยฝากพี่ๆแชร์หน่อย
ฟังพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้บอสกับพ่อด้วยนะครับ
ครับเบสด้วยครับให้เบสด้วย
ให้เบสด้วยครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ขอบคุณครับเบสสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับผม ครับ สามหัวใจสำคัญในการเลือกทำเลสร้างบ้านขายให้ขายดีๆ ข้อหนึ่ง โฟกัสที่ความเร็ว พอถึงจุดหนึ่งเมื่อเราสำรวจตลาดในพื้นที่ปกติเราจะเลือกรัศมีสิบกิโลเมตร แต่ของเราก็จะพอรู้พื้นที่รู้โซนที่เราออกดูทำเล สำรวจตลาดอยู่แล้ว พอถึงจุดหนึ่งที่เกิดจากการสำรวจตลาดดูทำเลดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายดูโครงการอื่นในพื้นที่มันจะทำให้เรามีข้อมูล บ้านแบบไหนที่เขาขายดี หน้าตาประมาณไหนโปรโมชั่นจุดเด่นจุดด้อยทำเลที่เขาเลือก ราคาที่เขาตั้งกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ซื้อบ้านของเขา ราคาตลาด บ้านพร้อมที่ดินราคาตลาดที่ดินเปล่าๆมันจะทำให้เรามีข้อมูลพวกนี้ เมื่อเรามีข้อมูลพวกนี้มันจะเป็นข้อมูลที่นำไปสู่การวิเคราะห์สรุปและก็ตัดสินใจลงทุน เลือกพื้นที่เลือกทำเล ที่เราจะลงทุนต่อไปมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ และเราจะต้องโฟกัสที่ความเร็ว ยกตัวอย่างเมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ที่เราสำรวจตลาดในพื้นที่เราสนใจจะลงทุน ศักยภาพของเขา ไหวเพียงแค่บ้านราคาไม่เกินสองล้านบาท ที่ดินแปลงที่เรากำลังคุยอยู่จะต้องมีต้นทุนเท่าไหร่ ทำเลที่เรากำลังจะเลือก มันเหมาะสมกับการอยู่อาศัยหรือเปล่า สรุปแล้วมันตรงกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ศักยภาพเขาถึงไหม นี่คือเรื่องสำคัญครับ ผมบอกมาโดยตลอดอย่าเพิ่งสร้างความแตกต่างจน หลงทิศหลงทางไป ต้องโฟกัสที่ความเร็วก่อนในวันที่เราเปิดตัว สาม ดี ราคาโปรโมชั่นต่างๆทำเลจุดที่เราจะลงเนี่ย ลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายของเราจะต้องสนใจอย่างรวดเร็ว เข้าถึง เอื้อมถึงศักยภาพไปต่อได้ รูปแบบบ้านต่างๆจุดเด่นจุดด้อยเนี่ยโอ้โหตรงเขาเลย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าความเร็วครับ เพราะการเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกของเราทุกๆคนเนี่ย มันต้องเป็นหลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะ วงเล็บในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าหลังที่แบบโอ้โหลองผิดลองถูกหลังที่ต้องเสี่ยงดูแล้วไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ไม่เอา พอในยุคปัจจุบันนี้ข้อดีสุดๆคือ เราสามารถสำรวจตลาดได้ก่อน เทสตลาดได้ก่อนสามารถขายก่อน สามารถพูดคุยสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้ก่อน แบบโดยตรงเนี่ยแล้วตัวเราเองเป็นคนขายเป็นคนพูดคุยเป็นคนสื่อสารเป็นคนนำเสนอเป็นคนปิดการขายเอง ถือว่าสุดยอดสุดๆแล้วครับ สุดยอดสุดๆแล้วเราไม่ต้องไปง้อบริษัทที่ไหน เราสร้างฐานลูกค้าฐานแฟนของเราเองได้เลย และเราเทสตลาดก่อนขายก่อนนี่คือความสุดยอดมากๆดังนั้นในวันที่เราเปิดตัว ลูกค้าต้องสนใจอย่างรวดเร็ว มันไปสัมพันธ์กับข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาดมาก่อนที่เราจะเลือกทำเล เลือกพื้นที่ที่เราจะลงทุนเนี่ยสัมพันธ์กันหมดเลย ห้ามลืมเรื่องนี้นะครับห้ามลืมเรื่องนี้ผมบอกมาโดยตลอดบ้านที่สวย คุณภาพดีๆมีความแตกต่างสุดๆในพื้นที่ยังไม่เคยมีใครทำมาเลย ใครๆก็อยากสร้างใครๆก็อยากทำกลุ่มลูกค้าใครๆก็อยากที่จะมีอยากที่จะอยู่บ้านแบบนั้นแต่พอถึงที่สุดแล้วศักยภาพเขาไม่ถึง กาดอกจันไว้ครับ เราทำธุรกิจครับ อีกรอบนะเราทำธุรกิจ เราไม่ใช่มูลนิธิ เราไม่ได้สร้างความแตกต่างตั้งแต่แรก เราไม่ได้มีเวลาไป รอนานขนาดนั้นสายป่านเรายังไม่ยาว เราต้องโฟกัสที่ความเร็ว ซึ่งเกิดจากการสำรวจตลาดดูข้อมูลกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายพื้นที่ทำเลต่างๆสัมพันธ์กันหมดเลย หลักในการเลือกทำเลของผมผมก็โฟกัสที่ความเร็ว ยกตัวอย่าง ก่อนที่จะได้ที่เฟสหนึ่งมาตอนที่แรก มีที่แปลงอื่นที่ผมไปดูพอสมควรนะ มีที่แปลงอื่นที่ผมไปดูพอสมควร และราคาถูกกว่าเฟสหนึ่งด้วยนะครับ แต่เฟสหนึ่งทำเลดีกว่า เลยสำนักงานไฟฟ้าหนึ่งร้อยเมตรอยู่ด้านขวามือใกล้ตลาดสด พิกัดชัดเจน อยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่พัฒนามาแล้วน่าอยู่แน่นอน ผมเข้าใจเรื่องนี้ ทุนที่เรากำลังจะไปเสนอผู้ร่วมลงทุนเพื่อที่มาลงหลังแรกเนี่ย มันไม่ใช่เอาเงินเข้ามาลองผิดลองถูกนะ ไม่ใช่ไปขายฝันให้กับเขานะ มันเกิดจากข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาดที่เราได้ทำการบ้านมาอย่างดี และแล้วเมื่อผมเปิดเปิดตัวลูกค้าก็สนใจอย่างรวดเร็วครับ ในวันที่มีลูกค้าสนใจอย่างรวดเร็วมีลูกค้าจอง บอกก็เลยครับ เราจะเริ่มต้นสร้างบ้านขายอย่างมีความสุข และความมั่นใจจะมาเต็มๆหาพอเมื่อเรามีความสุขมีความมั่นใจเกิดอะไรขึ้น สิ่งดีๆมันก็หลั่งไหลมาครับ สิ่งดีๆมันก็หลั่งไหลมาพูดอะไรมันก็คือไปหมด <laughs> ประมาณนั้นนะดังนั้นนะครับโฟกัสที่ความเร็วลองไปทบทวนดูนะข้อหนึ่งทบทวนดูแล้วเอาให้แตกฉานให้ได้ห้ามหลงประเด็น บางคนสร้างไปสร้างมาปุ๊บปกติลูกค้าเขามีศักยภาพเพียงแค่สองล้านบาทในพื้นที่สร้างไปสองล้านแปด สองล้านเก้า ทีแรกกะว่าจะทำห้าสิบตารางวาไปไปมาเฮ้ยห้าสิบก็ไม่สวยอยากที่จะทำหนึ่งร้อยตารางวาไปเลยไปไปมาสองแปด สองเก้าลูกค้าไม่ถึง ขึ้นป้ายแล้วขึ้นป้ายอีกป้ายเปื่อยแล้วเปื่อยอีกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ยังขายไม่ได้ มันผิดตั้งแต่แรก เห็นไหม เรา กำลังทำธุรกิจครับ เข้าใจตรงกันนะ ข้อสองหัวใจข้อที่สองในการเลือกทำเล สร้างบ้านขาย ดีๆรัวๆข้อสองคือทุนครับ ทุน ในการเลือกทำเลของเราเราจะต้องดูทุนของเราด้วย ทำเลอาจจะดีก็จริงแต่เป็นแปลงสามไร่ห้าไร่รวมๆแล้วซื้อที่ห้าล้านแปดล้านสิบล้านโอ้โหไม่ไหว คิดแต่ว่าเฮ้ยทำเลมันดีนี่พัฒนามาแล้วมันเร็วแน่นอน หาสร้างเร็วขายขายได้เร็วแน่นอนจุดนี้ แต่ทุนเราจะสร้างบ้านหลังแรกก็ยังไม่เพียงพอเลยแปลงมันใหญ่จนเกินไปต้นทุนที่ดินมันสูงจนเกินไปสัดส่วนที่ดินของการลงทุนห้ามลืมเป็นอันขาด ไม่ใช่จะเอาทำเลสวยสวยๆอย่างเดียวแต่ไม่สัมพันธ์กับทุน และทุน ในการเริ่มต้นหลังแรก ที่บอกมาโดยตลอดนี้ต้องสร้างหลังแรกจริงๆไม่งั้นผิดแผนเลยนะครับ อย่าตามใจลูกค้า อย่าเชื่อใครตั้งแต่แรกห้ามหลงประเด็น ตราบใดที่ยังไม่มีการสลักหลังอาจไม่ใช่ลูกค้าตัวจริงครับจำไว้ตลอดชีวิตของการเดินทาง คำว่าท่านเจ้าของโครงการเลย เมื่อยังไม่มีการสลักหลังอาจจะไม่ใช่เจ้าของบ้านตัวจริง พรุ่งนี้จะโอนนะยกตัวอย่างว่าผมเคยเจอพรุ่งนี้จะโอน นะเขาขอเปลี่ยนใจตอนเช้าของพวกนี้อ่ะ อ่า อย่างนั้นเจอมาแล้ว อ่าแต่กรณีลักษณะนี้ถ้ามีการอนุมัติมาแล้วส่งเอกสารจนถึงขั้นประเมินแล้วจะได้โอนแล้วเนี่ยเราก็ขอสงวนสิทธิ์ริบเงินจองเพียงแค่ ห้าพัน บาท แต่ระหว่างนี้นะครับถ้านับถอยหลังมา ก่อนที่ผมว่าเนี่ย มีการเปลี่ยนใจยกเลิกเราคืนเงินจองให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หวังที่จะได้อะไรตรงนั้นเลยแต่บางครั้งมันถึงสุดๆจริงอะถือว่าเป็นค่าเสียโอกาสเสียเวลาไป ข้อสอง เราจะเลือกทำเลตรงไหนในการเริ่มต้นหลังแรกในการลงทุนของเรา ต้องดูในเรื่องของเงินทุนของเรา สำคัญมากๆเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมค่อยทยอยจ่ายทีละรอบทีละแปลงทุนที่มีอยู่ต้องเอามาสร้างบ้านหลังแรกจริงๆ ถ้าว่าจริงอะทำเลที่ดีในการเริ่มต้นหลังแรกไม่ได้หมายความว่าจะต้องติดถนนเส้นหลัก ติดถนนใหญ่ติดถนนลาดยางติดถนนสี่เลนไม่ได้หมายความเช่นนั้นนะ ในการอยู่อาศัย คือการอยู่อาศัยเห็นไหมเข้าใจความหมายของการอยู่อยู่อาศัยไหม ความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของเขา และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะให้ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนเห็นภาพเลยนั่นก็คือ คุณจะต้องมีจินตนาการมีวิสัยทัศน์ มองเห็นภาพที่เสร็จแล้วของโปรเจกต์ อย่าเห็นมันเป็นแค่ต้นไม้อย่าเห็นเป็นแค่ป่าอย่าเห็นเป็นแค่หญ้า อย่าเห็นเป็นแค่ที่ต่ำๆเฉยๆคุณจะต้องมองเห็นภาพไปได้ว่าถ้าบ้านหลังแรกมันขึ้นมุมนี้ หน้าตามันจะประมาณไหน ถ้าทั้งหกหลังเรียงกันมีถนนผ่ากลางมันจะสวยอลังการขนาดไหน เสาไฟมันอยู่ด้านไหนโรงจอดรถจะอยู่ด้านไหน คุณจะต้องเห็นภาพนั้นให้ได้ เข้าใจตรงกันนะครับผม และหัวใจข้อที่สามหัวใจข้อที่สามที่เราใช้ในการเลือกทำเลเริ่มต้นสร้างบ้านขายสวัสดีครับคุณปาคุณนิตยา ทีมงานเราช่วงนี้เป็นไงบ้างครับได้โอนรัวๆหรือยังคุณปา อัปเดตหน้างานให้ทีมงานเรารับฟังหน่อยลูกค้าดีหรือเปล่าครับช่วงนี้หมายถึงลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไหม กระบวนการขั้นตอนของการยื่นสินเชื่อของการกู้ต่างๆมีประเด็นไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าช่วงปลายปีแบงค์ได้ยอดได้เป้าหรือยังปล่อยสินเชื่อแบบเต็มหรือยัง บางแบงค์บางสาขาที่เขาเริ่มที่จะเขาเรียกว่าทะลุเป้าแล้ว <laughs> ทะลุเป้าแล้วเขามีการชะลอเหมือนกันนะ อ่าอย่าลืมเรื่องนี้นะครับอย่าลืมเรื่องนี้นะ อยากให้ทีมงานเราเข้าใจเรื่องนี้ด้วยกรณีที่บางแบงค์บางสาขาที่เขามีลูกค้าเยอะแล้ว เขาได้ยอดได้เป้าของเขาแล้ว เขามีการชะลอเรื่อง เช่นกันครับ ยกตัวอย่างสมมติมีการยื่นไป คีย์ข้อมูลไปแต่ว่าเอกสารบางอย่างอาจจะยังไม่เสร็จก็ยังไม่อัปเดตก็ยังไม่แจ้งไม่บอกกล่าว บางคนยังไม่ได้คีย์ไม่อะไรก็มีเหมือนกันนะ เรื่องพวกนี้เราจะต้องเข้าใจถ้าเราเข้าใจแล้วจะทำให้งานเรารวดเร็ว พอพูดถึงเรื่องของสินเชื่อเรื่องของอ่า ทีมงานสินเชื่อที่น่ารักของเรา ผมจะชอบบอกเรื่องนี้กับทีมงานเราคือ การตรวจสอบศักยภาพที่ไม่เหมือนกัน โอเคเขาอาจจะมีโปรโมชั่นเดียวกัน มีแคมเปญมีแพ็กเกจเดียวกันใกล้เคียงกัน แต่เวลาที่เจ้าที่แต่ละท่านแต่ละคน จัดหนักจัดเต็มให้กับแต่ละโครงการให้กับแต่ละกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ไม่ได้เหมือนกันทุกที่นะครับ สูตรคำนวณเหมือนกัน อ่าแคมเปญเหมือนกันแต่การที่จะให้ลูกค้ากลุ่มนี้ได้ผลิตภัณฑ์ไหน อ่าได้หนึ่งได้สองได้สามเนี่ยบางอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขา ทีมงานเราเคยเจอมาแล้วและในส่วนของเราเองเราก็เคยมีประสบการณ์เจอมาบ้าง คำนวณเนี่ยแตกต่างกัน หกหลักเลยนะ หกหลักแล้วก็ถือว่าเป็นหกหลักกลางๆเลยนะเป็นหกหลักกลางๆเลยนะไม่ใช่ว่าหกหลักต้นๆนะ เห็นไหมครับ สีภาพของโครงการการวิเคราะห์ลูกค้าเบื้องต้น ประวัติโปรไฟล์โครงการที่ผ่านมาทั้งหมดมีผลทั้งหมด และหนึ่งเรื่องสำคัญที่มีผลสุดๆคือ คืออะไร connection ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดี โอเคไหม จัดไปเราคือเจ้าของโครงการตัวจริง หัวใจข้อที่สามในการเลือกทำเลเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ได้โอนรัวๆขายแบบง่ายๆชิวๆข้อสาม คือต้องคิดถึงคุณภาพชีวิต ของลูกค้าของคนที่มาอยู่ในโครงการของเราเสมอครับ นี่คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญให้ความใส่ใจนะ ตั้งแต่การเลือกทำเลเลย เฮ้ยทำเลตรงนี้มันใกล้พื้นที่ตรงนี้วันหนึ่งที่ลูกค้าเขาอยู่คงไม่สบายใจแน่นอนคงรู้สึกไม่ปลอดภัยแน่นอน มันขายได้ แต่ระยะยาวเมื่อเขาอยู่แล้ว มันไม่ได้มีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขารู้สึกว่าเขาเลือกผิด เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อบ้านสองล้านสองล้านห้า เราซื้อบ้านคือทรัพย์สิน คือเป้าหมายคือความฝันเราที่เราตั้งใจไว้ทั้งชีวิตแต่แล้วเราเจออย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นความรู้สึกล้มเหลวภายในอ่ะ ทั้งชีวิตของเขาอ่ะ แล้วต้องอยู่เขาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะ คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญ ผมจะดูทำเลอย่างละเอียดเลย ในรัศมีตรงนี้มีอะไรที่ดูแล้วมีความน่าวิตกกังวลมีอะไรที่ผิดปกติในแต่ละช่วงแต่ละเวลา สังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆดูภาพรวมทั้งหมดเลย พอมาดูทำเลเกี่ยวข้องปุ๊บมันก็จะมาสัมพันธ์กับขนาด ขนาดของแปลงที่ผมแบ่งแต่ละแปลง ขนาดของบ้านที่เรา จัดสรรลงไปในแต่ละแปลงแต่ละล็อก ฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆสัมพันธ์กันหมดเลยมีแต่ให้ให้แล้วก็ให้ ยกตัวอย่างเฟสห้า ผมจะชอบยกยกตัวอย่างเฟสห้าเพราะเป็นเฟสที่สวยแล้วก็โหพิเศษมากๆ เฟสห้าทุกทุกแปลงเริ่มต้นที่เจ็ดสิบตารางวา แบ่งฝั่งเดียวได้เพียงแค่เจ็ดหลังนะครับ ได้เพียงแค่เจ็ดหลังทั้งๆที่ผมสามารถสามารถแบ่งได้แปดหลังแปดล็อกแต่ผมไม่แบ่ง ถ้าแบ่งได้แปดล็อกผมสามารถขายในราคาเท่ากันได้กับเจ็ดล็อก เพราะเราอิงกับราคาตลาดแล้วบ้านเราก็ถือว่าโอ้โหโอเคอยู่แล้วผ่านอยู่แล้ว ราคาประเมินไม่ต้องเป็นห่วงนี่ แต่ผมแบ่งเพียงแค่เจ็ดล็อกเท่ากับหายไปหนึ่งล็อก ปกติได้กำไรเพิ่มอีกหนึ่งล็อก แต่เรามองในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของแบบบ้านฟังก์ชันการใช้สอยที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยมันสืบเนื่องเกี่ยวเนื่องมากับเฟสสามเฟสสี่ที่ลูกค้าที่ติดตามกันมารอกันมาว่าชอบบ้านแบบนี้พื้นที่สวยมากๆแล้วผมก็ตัดถนนผ่ากลางแล้วถนนก็จัดให้เจ็ดเมตรเลยนะครับถนนนี่จัดให้เจ็ดเมตรเลย พอสร้างมาแล้วมันแต่ละแปลงมันกว้างสิบสามเมตรลึกยี่สิบเอ็ดเมตรห้าสิบ ประมาณนะโดยเฉลี่ยนะ จาก หน้าบ้านจนถึงรั้วประตูประมาณแปดเมตรจากจุดจอดรถห้องนอนใหญ่มาจนถึงประตูประมาณสิบสองเมตรน่ะพื้นที่ว่างอ่ะ จอดรถได้สี่คันซ้อนต่อกันน่ะ ถ้าใครมีมากกว่าสี่คันก็จอดตรงอ่ะบริเวณสนามหญ้าหน้าบ้านอีกสองคัน คือสิ่งที่เราให้เพื่อคุณภาพชีวิตของกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราที่ดีขึ้นครับ เลือกไม่ผิด ทุกทุกคนที่มา หาเขาเพื่อนเขานะเพื่อนเขาทีมงานเขา ขึ้นบ้านใหม่ต่างๆที่มาเขาบอกว่าโอ้โหบ้านสวยมากๆขนาดเพื่อนหัวหน้าที่เขาอยู่หลังที่สองนะ เพื่อนเข้ามาเพื่อนเขายังอยากที่จะซื้อต่อเลยเนี่ยมาจากจังหวัดอื่นนะครับเขาบอกโอ้ยมันโล่งมันรู้สึกได้ผ่อนคลาย แล้วบ้านหันหน้าด้านทิศตะวันออกนะครับ ตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่โอ้สบายแล้ว ตอนเช้าก็แดดอ่อนๆไงพอตอนบ่ายนี่ไม่ต้องพูดถึง หน้าบ้านเนี่ย ชิวๆเลยทำกิจกรรมได้ยาวเลยวันหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ทุกๆคนมารวมตัวกันอยู่หน้าบ้าน โปร่งโล่งสบายมากๆคุณภาพชีวิตที่ดี เมื่อบ้านเรากว้างทำเลเราดีพื้นที่เราโอเค ระยะระยะระหว่างชายคาแต่ละหลังเนี่ยสี่เมตรเนี่ยสี่เมตรขึ้นไป บ้านที่ระยะชายคาแต่ละหลังกว้างเกินกว่าสี่เมตรเนี่ยพอเรามองด้านข้างบ้านเนี่ยมันจะเป็นข้างบ้านที่โล่งโปร่งมากๆขนาดยื่นมาอีกแล้วแปดสิบเซนนะ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมเลือกครับในการ ตัดสินใจเลือกทำเลคือผมมองถึงคุณภาพชีวิตของกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคนที่จะมาซื้อบ้านเราต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คิดถึงคนที่เขาอยู่ก่อน ยังไงก็ขายโคตรดีครับ บอกไว้เลยนะ บอกไว้เลย และบางหลังบางเฟสเราสามารถที่อัพราคาได้แต่เราดูแล้วโอเค สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงของเราของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเราไม่จำเป็นต้องทำ step นั้น ให้เขาได้อยู่แบบมีความสุขอ่าแล้วก็มีอ่าลูกค้าที่ดีมีรายรับรายจ่ายที่ดีของเราเราก็อยู่ของเราตามปกติไป ถือว่าสุดๆแล้ว โอเคไหมครับอยากให้ทีมงานเรานำไปใช้นะสามหัวใจสำคัญในการเลือกทำเลเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก เพื่อให้ได้ โอลัวขายดีๆแบบชิลๆแบ่งปันให้กับทีมงานเราข้อหนึ่งโคตรสำคัญ เราจะต้องได้เกิดมันจะต้องเป็นหลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาลไม่ใช่หลังลองผิดลองถูกเงินทุนที่เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนเงินทุนที่เราสะสมมาทั้งทั้งชีวิตเงินทุนที่เราไปแปลงสินทรัพย์เป็นทุนเพื่อมาเริ่มต้นหลังแรก ต้องเป็นเงินทุนที่เป็นหลัง แจ้งเกิดครับ ไม่ใช่ลองผิดลองถูก สวัสดีคุณณัฐนะครับ คุณณัฐพล ณัฐพลปัญญาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ยุคต้นครับ ยุคต้นต้น เอฟ ซี ยุคต้นต้นใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูหน้างานหลังจากจบไลฟ์นี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้างานแต่ว่าไลฟ์นี้ขออนุญาตจบก่อนนะ เดี๋ยวขอพักดื่มน้ำสักหน่อยนึงนะพาไปดูหน้างานอัปเดตหน้างานสักหน่อยนึงแล้ววันนี้ผมมีนัด มีนัดที่ออกดูที่ดินตอนเย็นสักหน่อยนึงพรุ่งนี้ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของโครงการใกล้ๆกันด้วยนะใกล้ๆคือ อำเภอใกล้เคียงกันด่านขุนทดลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่อำเภอด่านขุนทด ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ถ้าจำไม่ผิดของเขา สามหลังหรือสองหลังนะ น่าจะสามหลังนะเหมือนจะมีลูกค้าจองหมดแล้วนะครับเนี่ยเหมือนจะมีลูกค้าจองหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าคุณนัทไปทำให้หรือเปล่า นะขอแสดงความยินดีด้วยทำงานประจำกันทั้งคู่นะมาเรียนสัมมนาสดกับโค้ชเดี่ยวบอกว่าชีวิตแบบเก่าไม่เอาแล้วไม่อยากรอรับเงินเดือนไปทั้งชีวิต อยู่งี้ไม่ได้แล้วไปเจรจาที่ดินขึ้นป้ายลูกค้าติดต่อสอบถามมาขอตรวจสอบศักยภาพรับเงินจองรัวๆพรุ่งนี้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ภรรยาเป็นครูสามีเป็นตำรวจ นะครับ ผมก็ให้เขาส่งพิกัดมาก็ว่าถ้าไม่ติดภารกิจเร่งด่วนก็จะไปร่วมพิธีกันสักหน่อยให้กำลังใจ บางมุมมองก็อาจจะอยากขอคำชี้แนะจากผู้มีประสบการณ์นี่แล้วใกล้ๆการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนั้น ดีใจด้วยมากๆทีมงานเราที่ขามทะเลสอนหลายๆท่านก็ได้โอนรัวๆเรื่อยๆนะ ที่บอกนี่คือ เริ่มใกล้ตัวมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจสัมมนาสดรุ่นต่อไปวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดธันวานี้นะรอบสิ้นปีจัดเต็มให้แน่นอน สัมมนาสดซุปเปอร์ วี พี คอร์สสอนใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดสอนสอนจัดหนักจัดเต็มสองวันรับเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้น โอเคไหมครับศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ดหรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า พาชมหน้างานจริงบอกทุกข้อมูลทุกความลับจากตัวจริง ยังทันนะครับยังทันวันที่สิบ สิบเอ็ดธันวาคมนี้ จองมาก่อนที่เหลือจ่ายวันสัมมนา วี ไอ พี จริงๆอ่าคุณนัทบอกว่าใช่ครับผมโอเค ขอบคุณคุณนัทมากๆนะครับ ที่ดูแลทีมงานเรา คุณนัทก็คือท่านเจ้าของโครงการเหมือนกันนะคุณนัทคือท่านเจ้าของโครงการเหมือนกัน โอเคครับผมเราเจอกันในไลฟ์ต่อๆไป อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย